สวัสดีค่ะ อันนี้สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะคะเพื่อนนะคะ ลูกสุนัขนะคะ อายุ1เดือน น่าจะ10วันนะคะเพื่อนนะคะ นี่ค่ะ นะคะ หน้าใหญ่เหมือนพ่อเขา พ่อเขามีโครงสร้างที่ตัวใหญ่มากนะคะเพื่อน ที่เห็นอยู่ในบ้านอันนี้คือ พ่อเลี้ยงนะคะ พ่อจริงๆของเขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วแม่ของเขาก็เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือคอกแรกและคอกสุดท้ายสำหรับแม่สุนัขนะคะ เพราะว่าแม่ของเขา เสียชีวิตไปจากเต้านมอักเสบติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ เด็กๆน่ารักมากค่ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ ดื้อตามวัยของเขานะคะ อันนี้นอนขี้เศร้ามาก โครงสร้างหน้าของเขาใหญ่เหมือนพ่อค่ะ ปากใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ หัวจะใหญ่ๆ อุ้งเท้าก็ใหญ่มากค่ะนะคะ เป็นตัวผู้ที่น่าจะโครงสร้างใหญ่นะคะ ตัวสูงนะคะ อานของเขาเป็นศรค่ะนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ นี่อานเหมือนแม่ของเขานะคะเพื่อนๆนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงดื้อค่ะ น่ารักมากตัวนี้นะคะ ลิ้นของเขาจะเป็นสีดำนะคะ <laughs> งอกแงกงอกแงกขนาดจับขนาดนี้ยังนอนนะคะเพื่อนๆนะคะ กินเก่งค่ะ กินอาหารเม็ดผสมน้ำนมแพะแล้วค่ะ แล้วก็เราสามารถใส่ข้าวสวยเพิ่มผสมลงไปได้นะคะ แต่ยังไม่ทิ้งน้ำนมแพะนะจ๊ะ <laughs> น่ารักค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวผู้เหมือนกัน เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็ตัวผู้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นะ ไหนแม่ตุ๊กขอมือหน่อยดิ เอ้ย มือก็ใหญ่นะคะ ตัวผู้นะคะ นอนนะคะ นะคะ นอนค่ะ นะคะ เล่นเสร็จก็นอน พาไปเล่นป่านะคะ ป่าข้างบ้านมา นี่ค่ะ อันนี้น่ารักเหมือนแม่เขานะคะ แม่ของเขาก็ดูหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าสอนด้านหลังเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าของเขานะคะ ตัวสีแดง ดูสอนด้านหลังนะคะ จะให้ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ สอนแกนอนเอียงๆ ถ้าไม่งั้นก็จะอยู่ตรงกลางอย่างนี้ค่ะ นะคะ สอนนะคะ โบลิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็สวยค่ะนะคะ ใส่กำไลคาดอย่างนี้ทุกข้างนะคะ สี่ขานะคะ เท้าใหญ่เหมือนกันค่ะนะคะ เท้าใหญ่เหมือนกัน ตัวผู้จะเท้าใหญ่ๆ อุ้มๆอย่างนี้ค่ะ บวมๆอย่างนี้เลยใหญ่ๆ <laughs> น่ารักน่ากัดจริงๆเลยนะคะ อันนี้ตัวที่ให้ดูตัวแรกเนาะ ก็นอนเล่นกันละค่ะเพื่อนๆ อีกตัวผู้ตัวหนึ่งนะคะ ก็เท้าใหญ่เหมือนกัน ตัวนี้ขี้ดื้อมากนะคะ ขนจะสั้นกว่านะคะ อันนี้ สั้น นะคะ นะคะเพื่อนๆ แล้วก็อุ้งเท้าก็ลักษณะใหญ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ น่ารักเชียวนะคะ ตัวนี้ขนสั้นกว่าเขาหน่อยแม่ขอดูหน้าหน่อยนะคะ ก็นี่เลยค่ะหน้านะคะ หน้าจะไม่แตกต่างกันมาก แต่ตัวแรกที่ให้ดูหน้าเขาจะใหญ่มากตัวแรกนะคะ โครงสร้างถ้าโตมาก็ ตัวนี้น่าจะปราดเปรียวค่ะนะคะ ปราดเปรียวหมายถึง สมส่วนเลยล่ะค่ะ แต่ตัวแรกก็ ล่ำนะคะ ล่ำแล้วก็ตัวสูงตัวใหญ่นะคะ จะมาดูกันเลยค่ะ ว่าอานเป็นยังไงนะคะเพื่อน อานของเขา ก็อย่างนี้ค่ะนะคะ หางก็ ลักษณะเป็นเหมือนกันหมดนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ สุนัขไม่มีหางตำหนิ ทุกตัวสมบูรณ์แบบหมดทุกตัวนะคะ คอกนี้เป็นคอกแรกและคอกสุดท้ายสำหรับแม่สุนัขนะคะ แล้วก็มีสุนัขตัวเมีย คอกเดียวกันนะคะ น่ารักตัวสีเดียวกันหมดค่ะทุกตัวนะคะ น่ารักทุกตัวนะคะเพื่อน ใครที่ยังไม่เคยเห็นก็เข้าไปดูวิดีโอเก่าๆได้ค่ะ ใครที่สนใจทักมานะคะ โทรมาก็ได้ค่ะ 0936059111 นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างจ้า